สวัสดีครับ STEEL Play Channel นะครับผมสวัสดีวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ตอนนี้เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับผม ตอนนี้นะครับก็มีหลายๆท่านนะครับผมที่กำลังพยายามเติมเงินเข้าไปใน G Wallet ของแอปพลิเคชันเป๋าตังกันอยู่นะครับผม และบางท่านก็เติมได้นะครับ บางท่านก็ยังเติมไม่ได้นะครับผม ส่วนท่านใดนะครับผมที่เติมเงินเข้าไปแล้วนะครับ แล้วยอดเงินยังไม่แสดงตรงนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการตรวจเช็คเบื้องต้นนะครับผมว่ายอดเงินนั้นเข้าจริงหรือไม่นะครับ และไปอยู่ตรงไหนบ้างนะครับผม
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สำหรับวิธีการแก้ไขอันดับแรกนะครับผม บางท่านนะครับก็อาจจะไปเผลอปิดการแสดงผลยอดเงินตรงนี้ไว้นะครับผม แต่ถ้าหากว่าเราใช้มือจิ้มไปแบบนี้นะครับ เราก็จะเห็นยอดเงินนะครับแสดงขึ้นมานะครับผม แต่สำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการให้ยอดเงินแสดงอยู่ตลอดนะครับ ก็ไปกดตรงรูปฟันเฟืองด้านบนตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็มากดตรงนี้นะครับ แสดงยอดเงินตรงนี้นะครับ กดไปทีนึงนะครับ ปึ๊บนะครับ แล้วก็กลับมาดูนะครับ อ่า นี่นะครับผมยอดเงินตรงนี้ก็จะแสดงขึ้นมาให้เราเห็นชัดเจนตลอดเวลานะครับ จะไม่หายไปนะครับผม ส่วนอีกวิธีการหนึ่งนะครับผมก็กดไปที่สิทธิ์คนละครึ่งนะครับ ปึ๊บเข้าไปนะครับผม เสร็จแล้วนะครับ ก็มากดตรงดูประวัติการใช้สิทธิ์คนละครึ่งนะครับ อ่า เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับ ก็มากดตรงสามเหลี่ยมน้อยๆตรงนี้นะครับ ปึ๊บเข้าไปนะครับ เลือกที่ G Wallet นะครับ ปึ๊บนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับผมจะแสดงสถานะการโอนเงินเข้าโอนเงินออกนะครับ หรือว่าการเติมเงินเข้าเติมเงินออกของเราทั้งหมดนะครับผมที่ได้มีการดำเนินการนะครับ เราก็สามารถที่จะมาเช็คตรงนี้ได้นะครับ ผมว่ายอดเงินที่เราเติมเข้ามาแล้วนั้นได้เข้ามาแล้วหรือยังนะครับ และหากตรวจสอบทั้งหมดแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่พบยอดเงินเข้ามานะครับผมแนะนำว่าให้โทรไปที่ call center ของธนาคารกรุงไทยนะครับผมที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 สอง สอง นะครับ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมซึ่งจะมี call center คอยช่วยเหลือเราอยู่นะครับ ก็สอบถามเข้าไปได้เลยนะครับผมว่ายอดเงินเนี่ยได้มีการโอนเข้าไปแล้วนะครับผมยอดเงินยังไม่แสดงในแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมสุดท้ายนี้นะครับ ถ้าพี่ๆท่านใดนะครับ มีข้อแนะนำหรือว่ามีข้อสงสัยนะครับ รบกวนพิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป และจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง STEEL Play Channel นะครับ ขอบคุณครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ